เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ อยู่ที่ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ สวยๆถูกๆอีกเช่นเคยนะครับคันนี้ขายเพียง 23,000 บาทเท่านั้นครับ ราคาจักรยานเลยครับ เอาไปขับใช้งานกันแดดกันฝน เดินทางกันได้สบาย ไปจ่ายตลาดไปซื้อกับข้าวครับ ไม่ต้องหอบกันพะรุงพะรัง ค่ำๆกลางคืนก็ปลอดภัยหายห่วงในราคาถูกๆอย่างนี้ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ 23,000 บาทท่านเอง พิกัดดูรถอยู่พระประแดง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย นัดดูรถนัดทดลองขับ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ เป็นเบาะผ้าครับคันนี้ ฟูๆเลยไม่ขาดไม่แฟบกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน เบาะสมบูรณ์ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ไม่ขาด เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าพวงมาลัยแต่ง ห้องเครื่องเดิมครับเดิมๆสะอาด คานหน้าเรียบเดิมบางเลย ไม่มีรอยชนหนัก พิกัดดูรถอยู่พระประแดงนะครับ 23,000 บาทเท่านั้นเอง สนใจติดต่อเจ้าของได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ